ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ครับผมคลิปนี้ครูหมูจะมาอัปเดตรั้วกำแพงโรงเรียนให้ดูนะครับกับอุปกรณ์อันใหม่ของเราแล้วก็ในภาวะสิ่งแวดล้อมมหาโหดนะครับ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงเลิกงานนะครับนะรถลามหาศาลมากๆแล้วก็ เสียงนี่กระหึ่มเลยตอนนี้ นะแต่ว่าครูหมูใช้ไมค์ติดปกเสื้อนะครับไมค์หนีบปกเสื้อ นะตอนนี้ใช้กล้อง ดี เจ ไอ Pocket ทู นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่เพิ่งได้มาวันนี้แหละจริงๆเขาออกมาสองออกมาปีกว่าๆแล้วกล้องรุ่นนี้แต่ว่าคุณหมูเพิ่งจะตัดสินใจซื้อได้นะครับเพราะว่าดูคุณสมบัติของมันอยู่แต่ว่าช่วงนั้นมันมีกล้องตัวเก่าเนาะ Pocket Pocket เวอร์ชันหนึ่งนะครับ Pocket ตัวที่หนึ่ง นะเราก็ยังพอใช้ได้อยู่นะแต่ว่าไปไปมาๆแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะดูคุณสมบัติแล้วมันต่างกันเยอะนะครับก็เลยตัดสินใจเพิ่มเงินอีกแปะ สองหมื่น นะครับถอยตัวนี้มาใหม่นะครับมาดูกันคุณสมบัติของมันเป็นยังไงนะครับอ่ารั้วกำแพงของเราตอนนี้ก็สร้างได้ประมาณถ้าให้ตีก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะตอนนี้ถึงขั้นตอนของการก่ออิฐขึ้นมาแล้วก็มีเทคานตรงนี้ นะตรงนี้เป็นเทคาน นะเขาจะก่ออิฐบล็อกขึ้นมาประมาณสามชั้นนะครับไอเสานี้เขาก็เท footing ไปแล้วนะแล้วก็ตรงนี้ก็ เทคานข้างล่างแล้วก็ก่ออิฐขึ้นมาสามชั้น นะตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเทคานนะคานก่อนที่ไอ้นะเหล็กที่อะไรเหล็กที่เป็นสแตนเลสที่เป็นเหล็กรั้วนะครับนะจะเอามาใส่นะนะคุณหมูไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่านะครับ นะเสียงจากรถอะไรจะเข้าหรือเปล่าเพราะเสียงก็หึ่มมากตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดนะครับ นะถ้าในกล้องรับเฉพาะเสียงคุณหมูได้แล้วก็เสียงแวดล้อมไม่ค่อยเข้านี่ถือว่าสุดยอด อย่างเงี้ยอย่างเสียงมอเตอร์ไซค์ท่อดังๆอย่างเงี้ย นะมาแรงมากนะครับอ่าตอนนี้สภาพแวดล้อมนี่ค่อนข้างไม่ค่อยอำนวยนะเพราะว่าตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับประมาณหกโมงครึ่งเอ้ยประมาณห้าโมงครึ่งแล้วก็ฟ้าท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยหน่อยแล้วก็เพิ่งจะหยุดไปนะครับดูจากน้ำขัง <laughs> นะวันนี้เห็นช่างเขากางร่มก่ออิฐด้วยนะครับกลัวไม่เสร็จตรงนี้ก็เป็นป้ายโรงเรียนนะครับ ป้ายโรงเรียนก็ก่อพื้นด้วยอิฐแดงนะครับตรงนี้ก็เป็น นะหกเมตรเหมือนที่ครูหมูออกแบบไว้นะครับแต่ว่าที่ที่เคยบอกว่ามีปัญหานิดหน่อยก็คือตรงที่ตอนนี้มีผู้สนับสนุนใหญ่เข้ามานะเปลี่ยนจากรั้วเหล็กนะครับก็คืองบเรามีแค่ห้าแสนเท่าที่บริจาคมานั่นแหละจริงๆมันไม่ได้นะครับเขาก็เลยขอขอแยกป้ายโรงเรียนกับรั้วออกจากกันนะงบเราก็ได้แค่ทำเป็นรั้วเหล็กนะครับนะรั้วเหล็กก็จะเป็นก่อปูนขึ้นมา ก่อปูนขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เป็นโครงเหล็กประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็มีเศรษฐีในพื้นที่นะครับเขาทราบข่าวว่าทำรั้วโรงเรียนเขาก็เลยมาอาสาจะทำเป็นรั้วสแตนเลสให้นะเราก็เลยจะได้เป็นรั้วสแตนเลสนะที่ไม่ใช่เหล็กนะครับแล้วก็เขาก็เงินเหลือๆนะ <laughs> เขาจะออกค่าป้ายให้อะไรเงี้ยพอเขาออกให้เขาก็ไม่ทำอย่างที่คุณหมูออกแบบให้นะครับเนื่องจากโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนใหญ่อะเราอยากจะได้ป้ายหกเมตรนะครับนี่หกเมตรก็คือเต็มพื้นที่เลย นะเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับนะแต่ว่าพอผู้สนับสนุนเขาเขาออกตังมานะครับเขาก็อยากได้ชื่อเขาติดนะครับเขาก็เลยบอกว่าเขามีมีหินที่จะมาทำเป็นป้ายนะ นะแค่ป้ายมีหินแค่สามเมตรเขาก็เลยจะเอาแค่สามเมตรหุบลงมา ตรงนี้ก็จะทำเป็นคิ้วเป็นอะไรเขาเรียกเป็นหน้าต่างหรือเปล่าไม่รู้จะไม่แน่ใจนะป้ายเราก็จะเหลือแค่สามเมตรตัวหนังสือเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีป้ายมีชื่อผู้สนับสนุนโอเคตามนั้นนะส่วนพื้นที่ของเรายาวประมาณร้อย ร้อยสามสิบเมตร <laughs> ที่เราเคยวัดไว้ร้อยยี่สิบเมตรร้อยสิบแปดเมตรนะไม่ใช่นะครับนะจริงๆช่างช่างมาวัดแล้วร้อยสามสิบเมตรนะครับกว้างมากนะหน้ากว้าง นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปรับพื้นที่นะอันนี้ยังไม่ยังไม่อยู่ตัวนะครับคุณหมูคิดว่าเขาน่าจะให้แมคโครมาอีกรอบนึงตอนนี้แมคโครมาสองรอบแล้วนะแล้วก็มันโดนฝนโดนอะไรไปชะล้าง ชะล้างดินลงไปข้างใน ข้างในท่อนี้ท่อระบายน้ำตรงนี้ดินน่าจะเต็มมาแล้วนะ ช่วงนี้ช่างก็มาทำงานทุกวันนะครับ มาทำงานทุกวันอาจจะหยุดบ้างนะครับสัปดาห์หนึ่งก็หยุดบ้างวันสองวันอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็เท่าที่เห็นก็มาทำงานตลอดอันนี้จะหล่อเสาเสร็จเขาบอกว่าจะมันมันจะมีอยู่สามขั้นนะสามขั้นสามล็อก นะจากตรงหน้าโรงเรียนลดลงมาขั้นหนึ่งมาถึงตรงนี้ก็ลดลงไปขั้นหนึ่ง แล้วก็พอถึงตรงนู้นลดอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าที่โรงเรียนเรามันไม่เท่ากันนะครับ ที่โรงเรียนเรามันจะเป็นเขาเรียกลงเนินจากนี้เป็นเนินเนินแล้วก็ลงไปนู่นตรงนู้นตรงล่างนะครับส่วนสายไฟนี่ก็เห็นรกลุงลังนี่ก็ ท่านผอ.ติดต่อไปหลายรอบแล้วนะเมื่อวานคุยกับผอ.ผอ.บอกว่าไปคุยกับการไฟฟ้าหลายรอบแล้วจนเขาเบื่อ <laughs> จนเขาไม่คุยด้วยแล้วเขาก็เลยตัดปัญหาด้วยกันบอกว่าขอเบอร์ไว้เดี๋ยวโทรกลับอะไรเงี้ยก็ไม่โทรกลับนะครับเท่าที่สืบมาก็เขาบอกว่ามันเป็นสายสื่อสารนะครับไม่ใช่ของไฟฟ้านะแต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วเหมือนว่าการไฟฟ้าจะให้เขาเช่าเสานะการไฟฟ้าต้องรับผิดชอบนะครับนะไม่ใช่ว่าให้เราไปหาติดต่อเจ้าของสายให้มาเก็บเองนะครับไม่ได้นะครับแบบนี้คาราคาซังมาหลายปีแล้วไอ้เสาเนี่ยพอมาถึงตรงนี้มันก็จะลดลดหลั่นลงมามาช่วงหนึ่งนะครับนี่ช่วงหนึ่ง รู้สึกว่าช่างชุดนี้จะทำงานเนี้ยบดีนะคุณหมูชอบฝีมือมากเลยแต่ว่าก็ต้องดูกันยาวๆนะช่างมาที่นี่แล้วคุ้มเลยนะมามาที่นี่แล้วคุ้มเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพัฒนาโรงเรียนเราพอดีนะครับด้วยความที่เราหาช่างยากนะครับนะเราก็เลยใช้ช่างเนี้ยนะก่อสร้างพวกอาคารสถานที่ต่างๆปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะครับพอทำรั้วเสร็จเขาก็ต้องไปทำห้องทำอะไรในโรงเรียนเราให้ได้นะเพราะว่าเราช่วงนี้เป็นช่วงพัฒนานะครับช่วงนี้ก็ลดลงไปอีกอีกระดับหนึ่งนะครับนี่ปรับระดับช่วงนี้ก็จะเป็นระดับเดียวกัน นะตรงนู้นก็จะสูงลงมาฮะ ตรงนู้นสูงลงมาปุ๊บนะช่วงนี้ก็จะลดระดับลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับกล้องใหม่ที่คุณหมูได้มานี้ก็ เป็น ดี เจ ไอ Pocket ทู นะครับ นะก็เป็นเหมือนกล้องเล็กๆอ่ะถ้าใครเคยเห็นที่คุณหมูถ่ายบ่อยๆก็จะเห็นกล้องเล็กๆนะถืออันนึงใหญ่กว่าไฟแช็กหน่อย <laughs> อันนี้ก็เล็กนะครับนะแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเป็นตัวใหม่ที่ออกมาที่หลังนะคุณภาพ คุณภาพ bitrate คุณภาพภาพมันก็จะดีกว่าแล้วก็ มีไมค์หนีบปกเสื้อด้วยนะครับแต่ว่าต้องซื้อซื้อเป็น combo set เนาะ นะแล้วก็มีเลนส์วายที่กว้างกว่าเดิมนะครับอันนี้ห่างจากตัวไม่เท่าไหร่นะครับนี่คุณหมูเอาห่างจากตัวแค่นิดเดียวเองอันเก่านี่ถึงยืดสุดแล้วก็ยังได้แค่หัวเนี่ยได้ประมาณเนี้ยนะครับ อันเก่า แต่อันนี้ปั๊บ ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็มีมีฝาครอบเลนส์มีมีเลนส์วายมาให้อีกนะครับ เลนส์วายที่เอามาติดกับตัวนี้แล้วก็จะกว้างยิ่งขึ้นนะครับนะอันนี้ถือว่าดีเลยแหละนะใครสนใจก็ไปดูได้นะครับนะผมก็มาแนะนำเฉยตรงนี้เป็นกองขยะเราที่เขาบอกว่ามีงูเห่าอยู่นะครับ นะช่างเขาบอกเขามาขุดเนี่ยแล้วมันมีโพรงโพรงอยู่ใต้ดินเยอะแยะเลย นะแล้วก็มีงูเห่ามามันก็วิ่งเข้ามานี้เนี่ย ทีแรกนึกว่าไอ้คน คนมารับขยะนะเขาโกหกนะครับนึกว่าเขาพูดเล่นเพราะว่าเวลาให้เขามาแมคโครมาขนขยะขึ้นขึ้นรถไปนะเขาก็จะขนไปนะเขาบอกว่าเขาเจองูเห่า เขาตีตายไปแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่า พอมีช่างก่อสร้างมาเขาก็บอกเขาก็เจอเหมือนกัน ก็เลยอ่ะโอเคน่าจะเชื่อได้แหละในข้างใต้นี่มันจะเป็นโพรงนะครับ กล้วยไปไหนมาลูก หนูไปไหนมา จริงๆเป็นหมาตลาดนะหมาตลาดอพยพมาอยู่โรงเรียนเราตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับหมาตัวนี้เก่งนะครับไปหากินได้ทั่วเลย รัศมีทำการประมาณหนึ่งกิโล <laughs> ไปทั่วจริงๆนะครับ เนี่ยที่แก้ปัญหาไม่ได้ตอนนี้ก็คือไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันจะมีท่อน้ำมาจากในโรงเรียนแล้วก็มันควรจะออกตรงนี้นะ น้ำน้ำมันมันควรจะออกตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ท่ออุดตันไปแล้ว แต่ว่า มันออกตรงนู้นเฉยเลยนะครับออกตรงซึ่งตรงนู้นไม่มีท่อนะครับ ตรงนู้นซึมใต้ดินขึ้นมานะยังไม่มีเวลามาขุดดูเลยนะครับตอนนี้พอแมคโครมาก็ไม่กล้าให้เขาขุดด้วยมันใกล้เสาไฟนะครับ เนี่ยน้ำมันจะมาจากตรงนี้นะอันนี้เป็นท่อที่วิ่งมาจากโรงเรียนเรานะครับ ท่อที่วิ่งมาจากโรงเรียนเราแล้วก็มีมีแค่ช่องทางเดียวที่มันออกได้ ก็คือออกไปนู่น ออกไปถนนนู่นแล้วก็มันจะหักตรงนี้ปั๊บ หักตรงนี้แล้วก็ออกไปช่องเมื่อกี้นี่แหละนะครับ แต่ทำไมมันน้ำมันไม่วิ่งตามไอ้นี่นะไม่รู้ว่ามันไปไปรั่วลงดินตรงไหนก็ไม่รู้นะครับนะท่อน่าจะขยับขยื่นแล้วก็ท่อมันแตกแล้วก็มันก็เลยไม่วิ่งตามทางของมัน นะตอนนี้ตรงข้างใต้ข้างใต้น่าจะเป็นโพรงนะ นะเพราะตอนที่ขุดตรงเนี้ยช่างบอกว่า ช่างบอกว่าข้างใต้เนี่ยเป็นโพรงแล้วก็งูมันอยู่ข้างในนี่แหละ มันผุผุผุโผล่อยู่มันไม่กล้าออกมา ก็คิดว่าน่าจะสวยนะครับกำแพงเราถ้าเสร็จแล้วนะนะเพราะว่าเขามันเป็นสแตนเลสนะครับ นะที่แรกก็กะไว้ว่าเหล็กเหล็กก็น่าจะสวยแหละนะแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีในท้องถิ่นเขานะมาสนับสนุนนะครับก็น่าจะหมดไป หลายแสนแหละเพราะว่าจากการที่ตีราคาในตอนแรกอะราคารั้วเราอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นบาทนะครับถ้าเกิดว่าทำสแตนเลสด้วยนะครับแต่ว่าเรามีงบแค่ห้าแสนกว่าบาทที่คุณหมูรับบริจาคมานั่นแหละนะครับเราก็เลยเอาแค่นั้นส่วนของโรงเรียนที่ได้รับบริจาคมานะเขาจะมาปรับปรุงตรงนี้นะครับมาปรับปรุงข้างหน้านะสรุปว่าก็ไม่พออยู่ดี ก็เลยต้องแยกกันระหว่างทำระหว่างป้ายโรงเรียนกับรั้วโรงเรียนนะครับเฉพาะของรั้วอย่างเดียวบวกเหล็กนะก็ประมาณ ห้าแสนถ้วนนะครับเขาทำได้ให้ได้แค่นี้แล้วก็เราก็ต้องหางบเพิ่มเติมเอามาทำป้ายโรงเรียนใหม่แต่ว่าภาคหลังผู้ใหญ่ใจดีเขาเข้ามาก็เลยคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะก็ต่างจากที่ครูหมูออกแบบไว้พอสมควรนะครับครูหมูอยากได้ตัวหนังสือใหญ่ๆโรงเรียนบ้านห้วยปราบเนี่ยโดยไม่ต้องมีชื่ออะไรมารบกวนแม้กระทั่งสำนักงานเขตหรือว่าจังหวัดอะไรมารบกวนนะครับอยากได้ป้ายชื่อโรงเรียนอย่างเดียวเลยโรงเรียนบ้านห้วยปราบตัวใหญ่ๆแล้วก็ ภาษาอังกฤษตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างแค่นี้เองแต่ว่าก็สรุปว่าเราก็ต้องหุบป้ายลง แล้วก็มีชื่อโรงเรียนแล้วก็ชื่อผู้สนับสนุนนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตามนั้นอ่าแต่ว่าครูหมูก็ไม่ค่อยเฟลเท่าไหร่เพราะว่าครูหมูมีโครงการที่จะทำชื่อโรงเรียนข้างบนอยู่แล้วนะครับจริงๆก็ทำโครงการไปแล้วแหละเหลือหาช่างอยู่ นะท่านไหนทำได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะเราจะเนี่ยข้างบนชั้นสามนะครับโรงเรียนบ้านห้วยปราบสพประยองเขตหนึ่งเนี่ยจะเอาตัวใหญ่ๆเลย เอาตัวใหญ่ๆยาวๆเนี่ยก็คือมองถ้ามองมาจากทางนู้นตรงนู้นจะเป็นถนนเนาะนะถ้ามองมาจากถนนเนี่ยขี่รถมานี่เห็นชัดเลยอะไรประมาณนี้นะครับปีนี้น่าจะสำเร็จนะเพราะว่าคิดไว้หลายปีแล้วนะครับว่าจะทำ โอเคประมาณนี้นะครับนะก็มาเล่าให้กันฟังเนาะอันไหนที่อาจจะขัดใจผู้ฟังผู้ชมไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตามสไตล์ครูหมูนะเล่าตามความจริงนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราแต่งเรื่องเราเฟกขึ้นมาเนี่ยมันจะเล่ายากนะครับความลับไม่มีในโลกนะครับมันก็จะปิดไม่มิดเนาะเพราะฉะนั้นเราเห็นอะไรเห็นยังไงเราก็เล่าไปตามความจริงนะครับแต่อาจจะความจริงอาจจะไปทำร้ายใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ครับครับ จะหกโมงแล้วเด็กไม่ได้กลับบ้านเนี่ย นะรถรับส่งเขาวิ่งวิ่งหลายเที่ยวนะครับ นะแถวนี้รถติดนะไม่ไม่ไม่เหมือนแถวตามบ้านเราเนาะ แถวนี้รถจะติดกว่าจะไปส่งเด็กได้แต่ละเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะตรงนี้เป็นระดับที่สูงที่สุดนะจอดข้างในได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มวินมอไซค์นะครับ ซุ้มวินมอไซค์กำลังเป็นปัญหาอยู่ว่าเราจะเอายังไงดี หลังจากที่รั้วโรงเรียนเราเสร็จแล้วนะเราจะให้วินมอไซค์อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นะแต่ว่าเขาอยู่มาตั้งนานแล้วนะครับ เฮ้ยเป็นไงได้กี่เม็ด สี่สองโอ้โห เลอ โดนตีไข่แตกจนได้นะครับ นะก็โรงเรียนเราไปแข่งบอลบอลของอบจเขาจัดนะครับเป็นรายการรายการหนึ่งแหละของจังหวัดเนี่ยมีโรงเรียนทั่วจังหวัดส่งเข้ามาไปแข่งบอลสิบเอ็ดคนนะครับซึ่งโรงเรียนเราไม่มีสนามบอลสิบเอ็ดคนนะมีแต่สนามฟุตซอลแข่งนัดแรกยิงโรงเรียนในเมืองไป ห้าศูนย์ แข่งนัดที่สองก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเก้าศูนย์นะครับพอแข่งนัดที่สามเจอโรงเรียนประจำอำเภอโรงเรียนที่แข็งที่สุดนะครับยิงเข้าไป สิบสองศูนย์ <laughs> พอมาวันนี้ก็น่าจะสายแข็งเข้าไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันมันเป็นน็อกเอาท์เนาะแข็งเข้าไปเรื่อยๆวันนี้ก็ได้ไป สี่สอง นะครับนะก็เข้ารอบน่าจะชิงชนะเลิศแล้วมั้งหรือไม่ก็รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ โอเคประมาณนี้เล่าให้ฟังนะครับนะท่านไหนที่อยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็นะคอมเมนต์สอบถามได้นะครับนะวันนี้มาทดสอบนะกล้องใหม่นะครับ ดี เจ ไอ Pocket ทู นะในสภาวะสภาพแวดล้อมที่โคตรโหดเลยทั้งเสียงรบกวนตลอดเวลานะเสียงรถดังมากๆแล้วก็แสงไม่พอนะครับวันนี้แสงน้อยมากๆไม่รู้กล้องจะเอาอยู่เปล่าแสงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเนี่ยเนี่ยสลัวสลัวในตอนนี้นะครับนะดูสังเกตดูรถยังต้องเปิดไฟวิ่งเลยนะครับ นะประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมีอะไรคอมเมนต์ถามคุณหมูใต้คลิปได้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ครับผมสำหรับห้องเราที่บุผนังเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับสีดำๆดักๆแบบนี้ นะสวยงามพอเข้ามาเมื่อเมื่อวานยังชอบเฮ้ย มาทำอะไร เออ แม่กลับมายัง นี่ไม่เห็นแม่ใช่ไหม ไม่เห็นแม่ หรือ ไม่ยอมกลับบ้าน
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับอ่ะ
จะจะจะกลับตอนค่ำ
กลับตอนค่ำ อ่านี่นี่ก็เป็นฝีมือของอ่า เจ้าพี แล้วก็ครูเป้นะครับต้องยกเครดิตให้เขา
พ่อบอก
เพราะ ครับครับ
ก็จริง
อ่าอ่ากินได้มีหรือเปล่าไม่มีหรอกลูก เป็นฝีมือของเจ้าพีครูเป้แล้วก็นะทีมงานนะเด็กๆนะครับ นะผมก็ทำนิดเดียว นะทำนิดเดียวต้องเก็บรายละเอียดนะครับนะก็ฝีมืออาจจะ ยังไม่ถึงขั้นมืออาชีพนะครับแต่ว่าติดได้นะครับดู ดูผลงานโดยรวมนะครับนะค่อนข้างเนียบทีเดียว นะที่เหลือก็คุณหมูค่อยๆเก็บงานไปเรื่อยนะครับนะตรงที่ ไม่ดี นะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนี้ก็ต้องรอมันย้อยลงมานะครับนะเพราะว่านะถามว่ามันมันจะติดขนาดไหนสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับต้องรอส่วนที่ไม่โดนกาวนะให้มันอยู่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยให้มันย้อยลงมาก่อนนะเพราะว่าบางทีฉีดกาวแล้วมองไม่เห็น นะฉีดแบบรีบๆแล้วมองไม่เห็นนะครับ นะก็อาจจะย้อยลงมาได้แล้วก็ซ่อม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 ตรงนั้นนะครับ นะก็ค่อยๆซ่อมทีละ นะทีละอย่างสองอย่างนะประมาณนี้เดี๋ยวก็อยู่ตัวนะครับ